มาครับ พอดีผ่านมาเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเก็บผักอีตู่ กำลังเก็บเลย
หลายโพด คนไทยบ่ปลูกดอก มันอยากได้หน้ามันซื่อๆ เต้ากู
เก็บไปไสอะ
เก็บไปขายตั๊วเนาะ สิไว้เฮ็ดหยัง มันดอกเบิดหรอ
เออ
บ่มีคนซื้อก็ดอกตั๊ว
กำลังงาม มาซื้อลาวแหน่เด้อ
เออ
แต่เหลือโตน แต่เหลือโตนเด้
เออ แม่นอยู่
ไปเบิ่งเงินในบัญชีลาวแหน่ คืออึดบ่นี่แม่แยะเนี่ย
<laughs>
หางอยู่ซื่อๆบ่เป็น
มาเอา มาเอา
แม่น้อย สายหา โอ้ บรรยากาศดีคัก ฝนก็รินๆ บัดนี้ เอ้ย ไหน ทีมงานอาวุโสโอเคผมเด้นี่ ทีมงานบายศรี เป๊กไปล่ะ
ยัง ทันได้เป๊กเลย มาเป๊กให้เด้อ ผู้ใดใจบุญ
เบิ่งหน้าคนมีเงิน <laughs> เงินหลายหลายเด้เนี่ย หังขี้ถี่
ขี้ถี่พัฒนายังวะ
ใช้เงินบ่เป็นดอก
บ่ ได้ไปหยังเนาะ โอ้ย บรรยากาศ
บักหุ่งก็งาม โอ้ บรรยากาศดีคัก
ก็มาเอาเด้อ กำลังเต็มเลย
บ่ซื้อมาเอาฟรีก็ได้ เขาเจ้าว่า
ได้ไปตำ
<laughs> พุ้นน่ะ ทันสมัยเด้อนี่ มีฮอดโซลาร์เซลล์แล้วนะ โอ้ เมียกล่อมไปไส นี่ คันเห็นจักรยานนี่ ของหมู่เพิ่นเบิดแล้วนี่ ทันสมัยคัก <laughs> เมียกล่อมไปลี้ไสแล้วเนาะ โอ้ บรรยากาศดีคัก เบิ่งกล้วย เบิ่งกระสะ ทันสมัยคักว่าผู้เฒ่าซุมื้อนี่ ปลูกผัก มีแต่ผักอีตู่กับกะเพราเลย บักหุ่งก็หลาย เฮ็ดอิหยังอยู่นี่ โอ้ อยู่ซื่อบ่เป็น มันคัก ผักอัน ผักอีหยังฮึ นี่แหม โหระพา อีตู่ กะเพรา ดอกไม้ก็มี พู้นน่ะ
บักฟัก บักแข้ง บักบวบ มีเบิด บักเขือแอนี่งามๆ ดกจากฟ้ากิน
มีแต่ผู้มีเงินเด้นี่ หังอยู่ซื่อบ่เป็น สามใบเถา <laughs>
สามพี่น้อง
พี่น้อง ทีมงานอาวุโสโอเค เฮียแมว
โอ้ เฮียแมวปากแดง
เขาเจ้าเป๊กแล้วนี่ จั่งมาหดได้นี่ผักนี่
แก้เหงาเนาะ
โอ้ บรรยากาศดีครับ ปวน
ซื้อได้นี่เหรอ
ผักเราหลายๆ มาซื้อเขาเจ้าแหน่
ก็งามๆ เลย
มารอให้เขาเจ้าปลูก
เขาก็บ่มาฮับ
เออ ผักหอม งามคัก ปลูกหยังก็งามเนาะ ปีนี้แหม ปีก่อนมันฝนนำโพด ปลูกหยังมีแต่แล้ง บักเขือ บักเขืออิหยังคือผมลืมอะ บักเขือพวง พุ้นนะ อยู่ซื่อบ่เป็นอีหลีนี่ แล้วแล้วก็ไปหยิบผ้าต่อเด้อบัดนี้
มีรายได้คือเด้อ
เอ้ย เคยอึดบ่เงินผู้เฒ่าบ้านนี่
ตอนนี้เนี่ยพร้อมเลย
ใส่แล้วนี่ นะ
ถ้าซื้อผักได้นะเด้อนะ คือสายขี้หานี่ละ
แม่ค้าสั่ง แม่ค้ามาจากตลาด กำลังถอน เพิ่นเอาจักโลมื้อนี้
6 โล
พุ้นน่ะ หารกันให้ดีเด้อ
อีตู้สาม กะเพราสอง โหระพาสอง แค่นี้ เขือพวงอีก
เฮียเพ่งบ่เก็บบ่มื้อ